ไปดูบรรยากาศถือศีลกินผักกันบ้างนะคะที่ภูเก็ตค่ะมีรายงานว่าคึกคักนะคะแล้วก็คาดการณ์นะคะว่าตลอดทั้ง เก้า วันของการจัดงานเนี่ยค่ะจะมีเงินสะพัดกว่า เก้าพัน ล้านบาทแล้วก็จะเป็นอานิสงส์กระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่องไปจนถึงต้นปีหน้าเลยค่ะ บรรยากาศประเพณีถือศีลกินผักปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะของจังหวัดภูเก็ตคึกคักตั้งแต่วันแรกนะคะคุณผู้ชมเฉพาะภายในศาลเจ้าต่างๆก็มีชาวภูเก็ตตลอดจนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติแต่งกายชุดขาวแบบนี้ค่ะไปสักการะองค์เทพเจ้าในศาลเจ้าแล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ นอกจากนี้บรรยากาศภายในตัวเมืองภูเก็ตโดยเฉพาะแลนด์มาร์คสำคัญอย่างเช่นวงเวียนสุริยเดชหรือว่าวงเวียนหอนาฬิกาแล้วก็แยกธนาคารชาร์เตอร์เป็นต้นค่ะก็ที่ภูเก็ตก็มีการตกแต่งอย่างสวยงามเพื่อให้เป็นจุดเช็คอินแล้วก็ถ่ายภาพทั้งของคนภูเก็ตเองแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวด้วยสวยงามนะคะคุณวิริศแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
นายเลิศชายหวังตระกูลดีผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.สำนักงานภูเก็ตบอกว่าช่วงกินเจเนี่ยค่ะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวในพื้นที่จำนวนมากอัตราการจองห้องพักไม่ได้มีเฉพาะโรงแรมที่ตั้งอยู่บริเวณชายหาดเท่านั้นนะคะแต่ว่ากระจายไปในพื้นที่ตัวเมืองด้วยค่ะ
จำนวนนักท่องเที่ยวที่เราประเมินเอาไว้ในช่วง เก้า วันเนี่ยนะครับ ก็จะมีจำนวนเนี่ยเอาไม่ต่ำกว่า หกแสนห้าหมื่น คนนะครับ ส่วนรายได้ทางการท่องเที่ยวเนี่ยคาดการณ์ เก้า วันในช่วงนี้พอดีว่าเป็นช่วงไฮด้วยนะครับ ก็จะมีรายได้ทางการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ต่ำกว่า เก้าพัน ล้านบาทครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็มี สื่อมวลชน แล้วก็มีจากประเทศต่างๆนะครับ ที่ผ่านสำนักงานเรามาเนี่ยก็มีหลายที่ที่เดินทางเข้ามานะครับ ทั้งทางยุโรปทางเอเชียนะครับ ก็เดินทางมาถ่ายทำแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ในพื้นที่เรา
นอกจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติแล้วนะคะก็มีสื่อมวลชนจากประเทศต่างๆทั้งยุโรปเอเชียที่ประสานผ่านทางททท.เข้าไปถ่ายทำเพื่อประชาสัมพันธ์งานประเพณีนี้ด้วยนะคะซึ่งทางจังหวัดภูเก็ตก็บอกว่าถือว่าโชคดีเนื่องจากหลังจากนี้อัตราการจองห้องพักเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะคะไม่เฉพาะเพียงแค่ภูเก็ตค่ะคุณผู้ชมแต่รวมถึงจังหวัดอื่นๆในอันดามันด้วยค่ะ ส่วนบรรยากาศกินเจวันแรกที่โรงเจไซทีฮุกตึงเขาสมอแคลงอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะที่พิษณุโลกเนี่ยก็มีประชาชนนับพันคนไปถวายข้าวสารน้ำมันพืชแล้วก็โปรตีนเกษตรใช้เป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารเจแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารเจโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะกินเจก็อยู่ที่ สิบห้า ตุลาคมถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ